สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นนิเคอิบ่าย รอบบ่ายนะครับผมวันนี้วันที่สิบ ห้า สิบห้าเดือนหนึ่งปีหกแปดนะครับผม นะเมื่อวานนี้ก็ไม่มาเลยเนาะทั้งเช้าทั้งบ่ายนะเด่นก็ยังไม่มา มาขอแก้มือใหม่ ขอแก้มือใหม่นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม หุ้นนิเคอิบ่ายวันนี้ก็ แปดนะ แปดกับเจ็ด นะแปดกับเจ็ดนะครับก็จะมีแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองแล้วก็เจ็ดสามตัวกันก็จะมี ตัวกันนะครับผม แปดศูนย์เจ็ดศูนย์แปดห้าแล้วก็แปดหก สิบห้าเดือนหนึ่งหกเจ็ด ขอให้มี <coughs> ขอให้มีแปดมานะฟันแปด ทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยนี่แหละแปด ตัวเน้นก็จะมี นะตัวเน้นนะครับก็จะมี แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแล้วก็เจ็ดสองนะครับผม ขอให้มีแปดมาเด้อ ขอให้มีขอให้มาครับผมนะสำหรับ เลขสองตัวนะจบไปแล้วต่อไปมาดูสามตัว ดูสามตัวเนาะ อ่าสามตัวนะครับก็ ก็จะเน้นที่แปดแปดหนึ่งสอง แปดหนึ่งสาม แปดหนึ่งศูนย์ แปดสองสาม แปดสองศูนย์แล้วก็แปดสามศูนย์ อ่ะก็ จบไปแล้วครับผมสำหรับ แนวทางหุ้นนิเคอิบ่ายวันนี้วันที่สิบห้าครับผมนะขอให้มีเจ็ดกับแปดมานะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ